ครับอ้นครับ AKIN VORPONGTHORN ครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร EM Group ครับ ตอบยากมากก็จริงๆคือเราก็ทำเกือบทุกอย่างเนาะหลักๆผมดูงาน หลังบ้านแล้วก็ดูเรื่องบัญชีการเงิน กฎหมาย ขายของ ก็เกือบหมดละ <laughs> นอกเหนือจากงานเนาะความตั้งใจคือตื่นมาออกกำลังกาย แต่ยังทำไม่ค่อยได้นะ หลังจากนั้นมาทำงาน แล้วก็เย็นๆเราก็พบปะลูกค้าเจอลูกค้า ตีกอล์ฟบ้างก็เสาร์อาทิตย์ก็จะไปเที่ยวพาลูกไปเที่ยวพาครอบครัวไปเที่ยวมากกว่า โอเคในวัยเด็กเหรอก็เป็นเด็กไม่ค่อยตั้งใจเรียนอย่างเงี้ยนะตั้งแต่เรียนมัธยมก็ไม่เคยได้เกรด 3.0 เลยจนจบมหาลัย <laughs> ก็ชีวิตสนุกกับเพื่อนมากกว่าแล้วก็ออกกำลังกายเป็นนักกีฬาเทนนิสนะตอนเด็ก ยากมากเลย ฝัน จริงๆตอนช่วงม.ต้นเราก็อยากเป็นนักกีฬา ทีมชาติเนาะ <coughs> นักกีฬาเทนนิส ก็มีพราดอนที่ช่วงนั้นเขาก็ฮิตกันแต่พอโตขึ้นเราก็ไม่ได้มีความคาดหวังอะไรมาก มัธยมเรียนสาธิตปทุมวันนะครับแล้วก็เข้า วิศวกรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิศวกรรมโยธาแล้วก็จบโทวิศวกรรมโยธาเกษตรอีกเหมือนกัน แล้วพอผ่านมาสักพักรู้สึกว่า ขาดความรู้เราก็เลยไปเรียนเพิ่มผมไปเรียนนิติศาสตร์ รามคำแหงอีกใบหนึ่งเป็นปริญญาตรีนะฮะหมดแล้ว หมดไฟเรียนแล้วก็ที่เหลือก็พยายามทำงาน ก็ครอบครัวก็วันนี้เราอาจจะลูกดกหน่อยมี3คนนะฮะก็เพิ่งจะฉลอง ครบรอบแต่งงานมา15ปีนะฮะก็ อยู่กันมานานสนุกสนานแล้วก็สนุกสนานกันต่อไป เราชอบเรื่องเทคโนโลยี แล้วก็ชอบเล่นกอล์ฟ อันนี้ยากจากมุมมองตัวเราเองข้อดีเหรอผมว่า ในมุมไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียนะว่าเป็นตัวเราแล้วกันตัวเราใน stage ทำงานเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะซีเรียสแล้วก็ตาจับเป้ามุ่งมั่นพยายามลากธุรกิจให้มันเดินต่อไปตามแผนที่เราคิด มันก็อาจจะมีทั้งมุมคนมองว่าดีมีทั้งมุมคนมองว่าไม่ดี ให้เวลาครอบครัวน้อยไปให้เวลาทำงานเยอะไปมันน่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่า เป้าเราวันนี้เรา บอกว่าเป้าผมเองเนี่ยผมอยาก ให้ครอบครัวมีความสุขนะ ทำทุกอย่างก็เพื่อครอบครัวมีความสุขให้ชีวิตมีความสุขงั้นก็ สั้นๆคือเราก็มีความสุขทุกวันครับพอ จริงๆมันอยู่ที่เป้าอะไรเนาะคือถ้าเรามองว่า ผมจะพยายามตั้งเป้าให้ ได้ออกกำลังกายทุกเช้าถ้าเราได้ทำมันสักต่อเนื่องสักเดือนหนึ่งก็อาจจะถือว่าเป็นเรื่องที่เราประสบความสำเร็จละส่วนในเรื่องงานก็ทำตามแผนกันไปนะ ต้องสุขภาพแข็งแรง โหยากมาก ปล่อยผู้นำเขา นำประเทศไปต่อเลยครับ ผมว่า โลกใบนี้นะปัจจุบันมีหลายเรื่องที่เปลี่ยนแปลงเยอะ ในมุมของ ตัวผมเองเนี่ยเรา กลัวว่าเราจะเปลี่ยนแปลงไม่ทันใช่ไหมเราก็ต้องพยายามหาความรู้ต่างๆพอโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วเนี่ยเราอาจจะตกยุคก็ได้ ซึ่ง สำหรับโลกณปัจจุบันผมรู้สึกว่ามัน คาดเดาได้ยาก เราก็เลยต้อง พยายามดิ้นรนอยู่ให้รอดก่อน <laughs> ก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคุยกับเพื่อนเสมอนะครับเรา มอตโต้เราคือเพราะวันนี้มีวันเดียวนะ วันนี้มีวันเดียวพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้ วันนี้เราต้องทำให้ดีที่สุดนะ ก็วันนี้มีวันเดียวครับ